สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์วันที่ 12 มิถุนายน
ครับ
66 ค่ะ
บรรยากาศสายฝน
บรรยากาศดีดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเริ่มแต่คลิปนี้ไปค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อย่าเผลออย่าพลาดถ้าพี่น้องอยากถือถ้าเพิ่นเดินดีคือจังสองงวดติดเนาะ
แมนครับผม
ค่ะ อย่าเผลออย่าพลาด พี่น้อง FC หลายท่านเพิ่นว่าตามน้ำเชียร์มามันบ่ถือค่ะ แต่ก็ตามทุกคลิป คลิปถือเพิ่นบ่เอา
สงสัย
ค่ะ คลิปถือเพิ่นบ่เอาเพิ่นเอาคลิปบ่ถือค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆเนาะ
ครับผม
ค่ะบ่แม่นว่าให้แต่พี่น้องน้ำเชียร์คือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ เห็นอยู่สองงวดแล้วเฮาก็ยังบ่เอา
แมนนั่นแหละครับผม
ค่ะ
ดวง
เอาค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็คือน้ำเชียร์บอกเด้อค่ะย้ำอีกก่อน
ครับ
เริ่มแต่คลิปนี้ไปพี่น้องอย่าเผลออย่าพลาด เลขหน่อยคู่ เลขวิ่งก็มีตัวเดียว เลขจับคู่กะบ่เกิน6คู่ค่ะ เพิ่นเริ่มทยอยส่งมาให้แล้วค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นเมตตาเพิ่นใจดีค่ะ
ครับ
เพิ่นเริ่มทยอยส่งมากลับคืนมาให้แล้วค่ะ
ผลมาแล้วน้ำเชีย
เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขเลขลับงวดนี้สิเป็นบนรางเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะว่าหันเพิ่นว่างไว้ให้คือบนมันหลุด แต่ว่ามันเข้าไปลาง
แมน09เลยเนาะ
ค่ะน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่เพิ่นมอบแนวทางให้น้ำเชียมานั่งเว้าให้พี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้หวยลาวเด้อค่ะหวยลาวอยู่น้ำเชียผ้ารวยค่ะมื้อนี้มากับสายฝน
แมน
ค่ะเวลาก็จะประมาณบ่ายสาม
ครับผม
15 นาฬิกาไปหา16 นาฬิกานี่แหละค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่ฝนตก
ครับ
ค่ะเอาฝนเริ่มพาแล้ว
เอาเริ่ม ช้าว่ะต้องเนี่ย
เอาผ้ามาก่อนเถอะพูนผ้า
ต้องมีเริ่มช้าแล้ว
ค่ะสิได้เอาผ้าใบลงแล้วค่ะท่านผู้ชมพูนผ่านไหมเซตใหม่ก่อนค่ะ
พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็ก
เริ่มแต่คลิปนี้พี่น้องอย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะเบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชมน้ำท่วมทงว่าหันตกแห้งแห้งค่ะ
ครับ
พูดอ่ะ มื้อเช้ายังบกลงไปแล้วเนาะ
เนี่ย
วันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วค่ะ อากาศบริสุทธิ์ ยามเฮาไปนาเนาะค่ะท่านผู้ชมมายามคะแลง อัน แม่ใหญ่กะแม่น้ำเชียกะ หาบกะตาเนาะค่ะ น้ำเชียกะ เอาแนวกินนั่นหาบกะตาเอาแนวกินในกะตาหาบมาตะหน้าหาบไม่ค้าน ไตกันแท้คันแดนนี่มาล่ะค่ะท่านผู้ชมนี่ บัดนี้ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเว้าบ่ม่วน เอาตีนเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
เอาตีนนั่นแกล้งน้ำแหมค่ะท่านผู้ชมน้ำมันเต็มไร่เต็มนาเนาะ
ว่าเทิงขี้ยาขี้หยังเต็มขาเนาะเอา
ค่ะ
ล้างตีนชวบชวบ
เอาล้างตีนมาฮอดจนฮอดหน้าจนฮอดหน้า ทงนี่ล่ะค่ะมาแต่หน้าเทิงพูน พูนหน้าอีกทงหนึ่งน้ำเชี่ยอยู่พุ่นค่ะ ห่วมเถียงหน้าเถียงนี่ไปกับแม่นค่ะ แล้วก็พามานี่เนาะ เอาค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งค่ะ ไม่เว้าหลายค่ะ อัน พี่สาวใจดีรอก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
รอก่อนแม่นเนาะ
พี่สาวใจดีสุดยอดครับผม
ค่ะแต่ว่าให้ล่างนะ
แม่น 72
ค่ะ รอก่อนค่ะ
ครับ
ตัวนี้สิเป็นมือเลขออกเท่านั้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สองงวดแล้วน้ำเชี่ยนำเสนองวดแรกก็คือ3ออก03เพิ่นจับคู่ให้
ครับ
30วิ่งกับเข่า3นี่งวดที่2เพิ่นให้2ที่น้ำเชี่ยไปปล่อยอยู่ป่ายางค่ะ
ครับ
อย่าลืมว่าคลิปนี้ สายด่วนก่อนเที่ยง สิบ่ปล่อยมือ15 14สิบ่ปล่อยจังซี่เนาะ
มือเลขออกเลยว่าไง
แม่นเพิ่นให้มาจังซี่เฮ็ดตามเพิ่นบอก
ครับผม ครับ
คันบ่เฮ็ดตามเพิ่นบอกงวดรุ่นสิบ่ได้แม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สิได้แต่น้ำเชียค่ะ เอา ค่ะ อันนี้คือกันเด้อพี่น้อง นี่ น้องม่อนนี่
น้องหวาน
น้องหวานคนม่อนนี่ เพิ่นยากงานค่ะท่านผู้ชมใจเย็นๆปกติเพิ่นก็ปล่อย
ครับ
ไก่มือเลขออกคือกันค่ะใจเย็นๆเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียโทรไปดูเพิ่นก็สิรำคาญ ค่ะ โทรไปดูก็สิรำคาญก็น่ารำคาญที่คันเฮาไปถามดู
แม่นครับผม
เป็นน้ำเชียน้ำเชียก็ คือกันค่ะเพราะว่าเขาเจ้ามีงานมาแล้ว ก็ยังไปถามว่าเพิ่นนัดแล้วว่าคือว่าใกล้มือจังซี่แหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เข้าใจแน่เด้อค่ะมื้อนี้มื้อเช้าน้ำเชียก็แจ้งไปเพิ่นก็คอมเมนต์ โอ้ยก็สร้างดอกเนาะ
ครับ
ค่ะว่าเป็นหยังค่ะ
ให้เข้าใจเด้อครับผม
ของฟรีใจเย็นๆค่ะท่านผู้ชม
เอามาบัดนี้
อ่ะบานมาเอา น้ำเชี่ยบอกว่าเริ่มตะคลิปนี้ไปได้ยินเสียงอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเสียงแวดๆอยู่ดอกน้ำเชี่ยก็เลย เริ่มแต่คลิปนี้ไปพี่น้องอย่าเผลออย่าพลาด ที่เพิ่นว่าตามน้ำเชียร์มาบ่ถืกจักเทื่อ ผู้ถืกก็ถืก ผู้บ่ถืกก็บ่ถืก เพราะว่าแล้วแต่ดวง
ครับ
ค่ะ มาทางนี้ล้วนแต่ดวงค่ะ น้ำเชียร์เว้าแข่งฝนนะคะท่านผู้ชม ปกติก็แวดๆ อยู่แล้ว
ครับผม เอา
เริ่มแต่คลิปนี้ไป
ครับ
เพิ่นเริ่มทยอยส่งให้แล้วค่ะ ผู้ใหญ่ที่เพิ่นใจดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เริ่มแต่คลิปนี้ไป งวดว่าหันนี่ เลขสายลับบน เพิ่นให้ 0
ครับ
จับคู่ 09 ป๊าด แต่ว่าผิดตรงจุดนี้
แม่น
ผิดตรงจุดนี้ว่าบนค่ะ แม่นบ่ค่ะท่านผู้ชม บาดนี้มามื้อนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นส่งให้ เพิ่นส่งให้วังหันนี่ค่ะ ฟ้าวอัดแข่งฝนเลยค่ะ
ครับ
ฟ้าวอัดแข่งฝน เพิ่นให้วิ่ง บนล่าง เอาบนล่างเลยค่ะท่านผู้ชม เพิ่นย่านนี่เห็นบ่
แม่นครับผม ลงล่างเนาะหั่น ครับ
7 ตัวเดียว จับคู่สองตัวบนล่าง 70 71 72 75 76 77 ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แล้วเก่ามาเชียร์มักตัวใดอยู่นี่
เอามาเชียร์บ่
แม่น
มัก 71 ครับผม กับ 76 นี่ล่ะ
ค่ะ คันพี่น้องบ่มักตามที่เพิ่นจับค่ะ พี่น้องมัก 7 เพิ่นสายวิ่งก็คือวิ่ง ค่ะ สายวิ่งก็คือวิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น แต่ว่าอย่าลืมว่าบนล่างเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นส่งให้เพิ่นก็บ่บอกว่าบนล่างเด้เฒ่า ค่ะ
เอากันไว้ก่อนเนาะ
แม่น
ครับผม
กันไว้ก่อนค่ะท่านผู้ชม เลขกลับไหม กลับค่ะ เลขกลับเด้อ เพราะว่าอันนี้มันผูกพร้อม
ครับ
ค่ะ กลับนำค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะ
กระแสนี่มาแรงเนาะ
ค่ะ
ครับ เพราะว่าเซียนหนองคายคนแรกเลยน้ำเชียร์นี่
แม่น ผู้แรกเลย
คนแรกเลยนี่ครับผม 71 นี่
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มื้อแลงนี่ มื้อแลงเวลาเก่า พี่น้องเบิ่งเลขล็อกเด้อค่ะ เลขล็อกเพิ่นให้มาบนล่าง ถ้าเพิ่นถูกงวดนี้งวดหน้าอย่าถามหาเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม ถูกงวดนี้งวดหน้าอย่าถามหา พูดถึงเลขล็อกมื้อแลงน้ำเชียร์สิปล่อยให้พี่น้อง FC เบิ่งค่ะ เพิ่นส่งมาให้ค่ะ ป้าเฒ่าเพิ่นว่านั่นเนาะ คันถืกงวดนี้งวดหน้าอย่าถามหา
แม่นครับผม
ค่ะ
ครับ
ลองเบิ่งนำเพิ่น คันบ่มักเฮากะเบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆ เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขล็อกมื้อแลงเจอกันเวลาเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศสายฝนช่วงตอนเย็นๆ มาฝากพี่น้อง คลิปที่ 2 ของน้ำเชียร์ค่ะมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ